ลุ้นอีกแค่หนึ่งเกมตามที่เหล่าแฟนบอลของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งคาดหวังอย่างมากที่จะให้ทีมของตนกลับขึ้นสู่ลีกสูงสุดของอังกฤษให้ได้ในฤดูกาลนี้เลย หลังจากตกชั้นไปเล่นแชมเปี้ยนชิพได้เพียงหนึ่งฤดูกาล โดยล่าสุดหลังจากเลสเตอร์ซิตี้เปิด King Power Stadium เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป ห้า ประตูต่อศูนย์ได้มาจากแฮตทริกของอับดูลฟาตาวู ส่วนอีก สอง ลูกจากวินเฟรด เอ็นดีดีกับเจมี่วาร์ดี้จนผู้จัดการทีมเอนโซมาเรสกาออกมาแสดงความมั่นใจที่ต้องการเพียงอีก สาม คะแนน เพื่อเลื่อนชั้นทำให้มาเรสกาออกมากล่าวว่าผมมีความสุขมากเพราะฟอร์มการเล่นเพราะผลการแข่งขันเป็นอีกครั้งที่นักเตะทุกคนเล่นเต็มที่และผลสุดท้ายแล้วผมคิดว่าเราเหมาะสมได้รับชัยชนะในเกมนี้เรายิงได้ถึง ห้า ประตูในหลายรูปแบบผมเคยพูดมาหลายครั้งแล้วว่าเราสามารถกำหนดแนวทางเกมที่คุณต้องเล่นได้ บางครั้งคุณต้องเล่นแบบไดเรกบางครั้งคุณต้องเล่นบอลสั้น แต่โดยรวมแล้วเราทำได้ดี ผมไม่คิดว่านี่คือผลงานที่ดีที่สุดของเรา ผมคิดว่าเรามีบางเกมที่เล่นยังดีกว่าคืนนี้ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ผู้คนส่วนใหญ่มักจะตัดสินที่ผลการแข่งขัน และเกมนี้ก็ ห้า ประตูต่อศูนย์แต่เราวิเคราะห์จากผลงานทั้งหมดเราเหลือภารกิจที่ต้องการชัยชนะอีกหนึ่งเกม หวังว่าจะเป็นเกมถัดไป แต่ตอนนี้เราต้องเตรียมตัวเรามีวันหยุดสองวันในการฟื้นฟูร่างกาย แล้วจากนั้นเราจะเตรียมพร้อมสำหรับเกมถัดไป